อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้มาพบกับพี่น้องซึ่งรายการนี้นั้นมีเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวที่จะต้องบอกเป็นเรื่องราวที่จะต้องทำให้เกิดมุมมองและโดยเฉพาะกับการที่เรานั้นจะต้องค้นหาคำตอบกับตัวของเรา แน่นอนเหลือเกินครับกับการที่เราค้นหาคำตอบกับตัวของเราได้และไปในทิศทางที่ถูกต้องและทำให้เรื่องราวตรงนี้เป็นที่ถูกตอบรับและโดยเฉพาะครับการถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียว มุสลิมเราคนเรานั้นเนี่ยมีเป้าหมายในการถูกเกิดมาหรือเวลาเราทำงานนั้นมีเป้าหมายแน่นอนเหลือเกินครับกับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยบางทีเราต้องหาคำตอบบางทีเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไร และโดยเฉพาะเราเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าการ บอกว่าเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะทำอย่างไรความเป็นมุสลิมของคนของมุสลิมเนี่ยมันมีข้อที่น่าสงสัยแล้วก็มีข้อที่น่าคิดเลยทีเดียวนะครับว่าการเป็นมุสลิมของคนมุสลิมเนี่ยในคำคำนี้เนี่ยมันจะต้องเจาะลึกหรือหาคำตอบให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญครับวันนี้คำตอบหรือสิ่งที่จะนำมาสู่ความเข้าใจและโดยเฉพาะผมเองก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่จะต้องหาคำตอบนี้เพื่อให้ได้มาในแนวทางที่ถูกต้องตามแนวทางนั่นเองครับเรามีท่านอาจารย์อับดุลนาซีรปานมณีครับที่จะให้คำตอบในวันนี้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลินามุฮัมมัดซัยยิดิลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนวะบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์กบีครับ
ครับผมท่านอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงหัวข้อว่าความเป็นมุสลิมของคนมุสลิมเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าเรามาสู่หัวข้อของรายการเราก่อนดีกว่านั่นก็คือ
ครับ
คิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ย
อืม
เป้าหมายตรงนี้อาจารย์เนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรหรือมีจุดประสงค์อะไรทำไมถึงอยากจะนำเรื่องนี้มาคุยในฐานะที่บอกว่าให้ได้ความกระจ่างเกิดขึ้นครับ
ด้วยความเคารพนะครับอาจารย์กบิดแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบจุดประกายความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่บนพื้นฐานของอิสลามทีนี้ในตลอดเวลาที่ผมได้
ครับ
คลุกคลีอยู่กับวงการศาสนา คลุกคลีอยู่กับ ชีวิตของคนมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ผมจะเห็นว่ามุสลิมบางทีเนี่ยคิดอะไรสั้นๆคิดอะไรแคบๆอาจารย์
อืม เหมือนก็บอกว่า
คืออย่างเช่นบอกว่าวันเนี้ยวันจะไปไหนวันเนี้ย
อะไรยังไงครับ
ไปหาอะไรกินท่านหน่อย
อืม
เป็นคำตอบที่ สั้นมากแล้วก็เหมือนจะว่าเป้ามาเป้าหมายตัวเองไม่มีในชีวิตเลย
ครับ
หรือบางคนเนี่ยบางทีบางทีตัดพ้อให้ได้ฟังว่า
อืมครับ ครับผม
บอกว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นมุสลิมเนี่ยเบื่ออย่างนะไปไหนมาไหนหากินลำบาก
โอ้
เขาคิดแค่นั้นน่ะเขาคิดเรื่องกินเป็นอย่างเดียวเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมเลยบอกเอ้ยไม่ได้ละถ้าจะทำรายการสักรายการหนึ่ง น่าจะเป็นรายการที่สอนให้คนได้รู้จักคิด
เป็นการจุดประกาย
ครับ
หรือจากมันมีคำตอบอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราเรายังไม่เข้าถึงแก่นของมันหรือว่ายังไม่เข้าใจในเป้าหมายของคำคำนั้นหรือการดำเนินชีวิตตรงนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอมุสลิมส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มีความคิดอย่าง
อืม
ถูกต้องตามพลองของธรรม
อืมครับ
ไม่ได้เอาอิสลามมาประมวลเป็นเป็นความคิดเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าไร้จุดหมาย
อืม
ไปคนละทิศคนละทางและสุดท้ายเนี่ยปัญหามันจะเกิดนะ
ครับผม ครับผมเหมือนบอกว่าอิสลามคือชีวิตคือชีวิตคืออิสลามเนี่ยแสดงว่าอิสลามก็เข้ากับเราทุกเรื่อง
อืม ครับ
แต่ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม ครับ
บางคนก็เอ๊ะทำไมคนนี้อยู่กับงานศาสนาแต่ถ้าไม่ทำงานเรื่องของค้าขายหรือไม่ทำอะไรเลยไม่ประกอบสัมมาชีพเลยแต่บางคนก็อยู่กับการประกอบอาชีพ
ใช่ อืม อืม ใช่
แต่ก็ไม่ยุ่งกับเรื่องศาสนาเลย
คืออย่างนี้อาจารย์กบิดบางทีเนี่ยคนที่เขาอยู่กับการค้าขายอยู่กับการทำธุรกิจอยู่กับการประกอบอาชีพส่วนตัว
ครับผม
พอเวลามีอะไรบางอย่างที่นักวิชาการหรือคนที่อยู่ในวงการศาสนาโต๊ะครูคนที่คร่ำวอดอยู่ในเรื่องศาสนาเนี่ยไปเตือนไปชี้แนะ
ครับ อืม
เขาจะพูดอยู่คำหนึ่ง
ยังไงครับอาจารย์
ผมฟังแล้วสะอึก
ยังไงครับอาจารย์ครับ
เขาจะบอกกับผมอย่างนี้ นะหรือจะบอกกับโต๊ะครูคนไหนก็แล้วแต่อย่างนี้ อาจารย์ไม่รู้หรอก
อืม
อาจารย์ไม่เป็นพ่อค้า
อืม
อาจารย์ไม่รู้หรอกอาจารย์ไม่เป็นธุรกิจอย่างผมอย่างดิฉัน
ครับ
อาจารย์ไม่เข้าใจหรอก
อืม
หรือแม้กระทั่งบอกไอ้พวกโต๊ะครูมันจะรู้ได้ไงเรื่องธุรกิจมันไม่เคยทำมาเรียนกิตาบอย่างเดียว
ครับ
ขอโทษนะอาจารย์กบิดผมเนี่ยทำธุรกิจก่อนเป็นโต๊ะครู
อืม <chuckles> ครับ
แล้วทำทุกอาชีพที่ผ่านมาเลย
อืม
กระเป๋าสองแถวทำ
โอ้
นะขายไอติมทำทำโรงพิมพ์ส่วนตัวทำ
ค้าขายทะ ขายไอติมค้าขายอืม ครับอืม
ศิลปะการเขียนป้ายทำ
โอ้
ช่างไฟฟ้าทำช่างออกช่างเหล็กช่างเชื่อมทำโอ้โหอาจารย์วันนี้เนี่ย ผมจึงบอกว่าอัลลอฮ์ให้แบบนี้เราก็ไปแบบนี้แต่ถามว่าไม่เข้าใจเข้าใจครับแล้วพยายามจะเข้าถึงวันนี้จึงอยากจะให้ผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
คิดสมัยเมื่อท่านอ้างผู้ศรัทธาท่านอ้างเป็นมุสลิม
อืม ครับ
อย่าเอาอารมณ์มาคิด
อืมคือเรื่องศาสนาเนี่ย ต้องว่าไปตามหลักการ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของการงานดุนยานะแล้วแต่ความสามารถความถนัดหรือความปรารถนานั้น
อืม ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณจะเก่งเรื่องดุนยาแล้วคุณจะเก่งเรื่องศาสนาไม่ได้และไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณจะเก่งเรื่องศาสนาและดุนยาคุณไม่เข้าใจเลยนบีเคยยอมรับครับอาจารย์กบิดนบีเคยยอมรับเคยเตือนซอฮาบะห์เรื่องการปลูกอินทผลัม
ครับ ยังไงครับ อืม
อย่าไปผสมเกสรอย่าไปอะไรมันเลยซอฮาบะห์ก็เชื่อ
ปล่อยไปตาม
ปล่อยไปตามตักเดร
ครับผม
ของอัลลอฮ์ตามภาษาชาวบ้านเรียกตามตักเดรปล่อยตามยถากรรมว่ากันไป
ครับ ครับผม
ปรากฏว่า <laughs> ปีนั้นอินทผลัมติดลูกไม่ดี
อืม
คนก็มาบอกรอซูลเนี่ยท่านบอกเป็นไงเห็นไหมเนี่ยตะวะกันเป็นยังไงรอซูลก็เลยบอกเรื่องดุนยาท่านเอาไปเลยแต่เรื่องถามว่าเรื่องศาสนาต้องถามฉันแล้ววันนี้เนี่ย
ครับผม อืม อ๋อ
มันไม่ใช่แบบนั้นแหละ ถามว่ารอซูลไม่รู้เรื่องดุนยารู้ครับแต่ว่าหน้าที่ท่านจะต้องทำหน้าที่เรื่องศาสนาให้เป็นหลักแต่วันนี้โต๊ะครูเนี่ย
อืม
มันไม่ถึงขั้นรอซูลนะ
ครับ
โต๊ะครูวันนี้ต้องทำมาหากินนะ
อ่ะใช่ครับ
วะฮีไม่ได้ลงมาให้โต๊ะครู
มีคนก็แซวมาว่าเขาบอกว่าโต๊ะครูเนี่ยไม่ใช่มาลาอิกะฮ์นะไม่กินไม่ดื่มครับ
ครับ ครับดังนั้นเนี่ยหัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหัวข้อที่ตั้งชื่อเรื่องว่า ความเป็นมุสลิมของคนมุสลิม
ครับผมผมว่าเรามาทำความเข้าใจคำว่ามุสลิมก่อน
อ่ะ
แล้วก็คำว่ามุมินเนี่ยมันมีใช่ไหมครับแล้วก็คำว่าแขกเนี่ยมันโยงกันไหม
ครับ อืม
เพราะว่าบางทีคนอื่นเขาจะเข้าใจเราโดยทั่วรวมนะครับโดยภาพรวมก็บอกว่าเอาเรียกแขกก่อน
ครับ อืม
อย่างนี้ยังไงครับอาจารย์ตามหลักการหรือโดยทั่วๆไปเนี่ยในในส่วนของอาจารย์ครับ
ถ้า ถ้าจะเอาเอาเอาความคำจำกัดความจริงๆเนี่ยผมก็ให้ได้แค่ มุสลิมกับมุมิน แต่ไอ้แขกเนี่ยต้องไปสืบประวัติศาสตร์เอาเองว่าทำไมเรียกแขก
เอา เอาอย่างนั้นเลยนะครับ
นะครับเอาเป็นว่า มุสลิมเนี่ยนะครับนบีก็ให้คำจำกัดความไว้
ยังไงครับอาจารย์ครับ
อัลมุสลิมุมันซาลิมันมุสลิมูนมินลิซานิฮิวะยะดีฮิ คนที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมเนี่ย
ครับ
คนคนนี้ เขาจะต้องไม่เป็นอันตราย
อืม
กับบรรดามุสลิมที่เหลือหรือมุสลิมทั้งหลายเนี่ยที่เป็นพี่น้องเขาเป็นคนในสังคมเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องไม่ได้รับความเดือดร้อนจากตัวเขา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลิ้นของเขาคำพูดของเขา
ครับผม
หรือการกระทำของเขาที่เกิดจากน้ำมือของเขา
อย่างนี้นะหมายความว่าได้กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้อง
คือมีกะลิมอชะฮาดะห์แล้วยอมรับในอัลลอฮ์แล้วยอมรับในรอซูลแล้วแล้วก็ยอมรับในหลักการแล้ว
อืม อืม ครับ
ถึงจะเป็นอีกนี้ที่จะเข้ามาเป็นคำว่ามุสลิม
ครับ แต่อุลามะเนี่ยให้ให้ให้คำจำกัดความอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยคือคนที่มีการอิสติสลาม
ยังไงครับ
ยอมจำนนต่อหลักการอิสลาม
อืม
ทีนี้บ้านเราเนี่ยเวลาเป็นมุสลิมเนี่ยอาจารย์กบิดเอานึกถึงความจริงเขาเป็นกันยังไง
ครับ เป็นยัง
อาจารย์กบิดมีปะเป็นมุสลิม
คือใช่ครับเขาเรียกว่า
มะเป็นมุสลิม ออกมาเป็น
มุสลิมก็คือตามทะเบียนบ้านเลย <laughs> ตามทะเบียนบ้านเลยตามพ่อแม่เลยครับ
ใช่ไหม ผมเคยได้ยิน มุสลิมบางคนเนี่ยนะครับ เขาถามผม
ถามยังไงครับ
เขาทำหน้าที่เป็นพยาบาลผู้หญิง
ครับผม
มุสลิมะเขาเห็นผมละหมาด
อืม
ละหมาดผมไปเยี่ยมญาติผมแล้วผมก็ได้เวลาละหมาดผมก็บอกขอสถานที่สักนิดไหมจะทำอะไรหรือคะขอละหมาดหน่อย
อืม
บอกเอ๊ะละหมาดคืออะไรผมบอกอ้าวคือเป็นเป็นเป็นการประกอบศาสนกิจของคนมุสลิม
ครับ
ที่จะต้องทำวันหนึ่งเนี่ยกับคืนหนึ่งห้าเวลาห้าครั้ง
ครับ
นะครับเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อผู้เป็นเจ้าที่ศรัทธาแล้วก็ได้โปรดปรานต่อเขา เขาบอกละหมาดคืออะไร เขาก็เป็นมุสลิมนะแต่เขาไม่เคยรู้จักละหมาดโอ้โหคำพูดนี้
แสดงว่าเขาเนี่ยก็คือมีพ่อแม่เป็นมุสลิม
ครับ
นะครับหรือว่าพ่อแม่ได้บอกว่าระบุไว้ในทะเบียนบ้านว่าในบัตรประชาชนว่านับถือศาสนาอิสลาม
ครับ บางทีอาจจะไม่ใช่อาจารย์กบิดบางทีอาจคุณพ่อเนี่ยอาจจะเป็นมุสลิม แต่ไปได้แม่มุอัลลัฟแล้วก็ไม่แข็งพอไม่เข้าใจหลักการพอพอวันหนึ่งคุณพ่อเสียชีวิตไปตัวเองก็อยู่กับแม่แม่ก็ไม่ได้ปลูกฝังฝังอิสลามให้กับตัวเอง
อืม อ๋อ คือแม่ก็ไม่ได้ค่อยเข้าใจอิสลาม
ก็ไม่ได้เข้าใจก็ไม่ปลูกฝังก็เลี้ยงกันแบบว่าสังคมประเทศไทยทั่วไปอ่ะ
อืม ก็รู้ว่า ไม่กินหมู
อ่ะ
แค่นั้นใช่ไหมครับแขกไม่กินหมูแล้ว <laughs> เอาจบแล้ว
แค่นั้น จบละ นะ
จะละหมาดหรือไม่ละหมาดไม่รู้แหละแต่เรื่องอาหารการกินต้องเคร่งครัดก่อนว่าไม่กินหมู
อีกเรื่องหนึ่ง ครับ
ครับผม
อาจารย์กบิดเคยสงสัยไหม หรือเคยเคยเคยเห็นคนเหล่านี้ว่าเขาเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองไหมหรืออาจารย์เคยตั้งคำถามให้ตัวเองไหม ผมเนี่ยเคยตั้งคำถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเป็นมุสลิม
อืมอันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยผมว่าคือจริงๆประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ที่ชวนคิดมากเลยนะอาจารย์
อ่ะ นี่ไง ครับ
บอกว่าความเป็นมุสลิมของคนมุสลิมเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ได้อยู่ในคำคำนี้
เออ ครับ
และคำจำกัดความของมันเนี่ยมันเป็นคำที่บอกว่าในเมื่อศรัทธาต่ออัลเลาะห์
อืม
ศรัทธาในรอซูลแล้วเนี่ยและทำอย่างไงให้สมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
และในสมบูรณ์แบบเนี่ยเราจะทำอย่างไร
อืม
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมว่าพี่น้องที่ติดตามรายการอยู่ผมว่ามาหาคำตอบดีกว่าว่าทำไมมุสลิมต้องเป็นมุสลิมทำไมล่ะอาจารย์
ครับ อืม
มันมีคำตอบไหมหรือว่า เราถูกกำหนดตักดีรมาจากอัลลอฮฺตะอาลาแล้วหรือเราเป็นคนที่เลือกเองยังไงครับอาจารย์ครับ
อืม คืออย่างนี้ มันเป็นได้สองอย่าง
ครับ
ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงนะเป็นได้สองอย่างก็คือ
ครับ
คนที่เป็นมุสลิมเนี่ย นะก็อาจจะมองได้ว่าเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิม
อันนี้กรณีที่หนึ่งละ
คนที่หนึ่งแหละอันนี้คือสากลทั่วไปประการที่สองเนี่ยคนที่เป็นมุสลิมด้วยการรับ
ครับผม
นับถือยอมจำนนต่อหลักการอิสลามศรัทธาต่ออิสลามจึงเรียกว่ามุสลิม
อืม
แต่ใน อายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเอาไว้อาจารย์กบิดเวลาอัลลอฮฺสั่งในกุรอานนี่เป็นคำสั่ง
ครับ
อัลลอฮฺบอกว่าฟะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน อย่าได้ตายนะ จนกว่าเจ้าจะเป็นมุสลิมแปลว่าผู้ในอายะห์นี้ตัฟซีรอธิบายว่าเป็นผู้ยอมจำนนต่อหลักการอิสลามซะก่อน
อย่างนี้เนี่ยหมายความว่า พูดกับมุสลิมอย่างเดียวหรือว่าพูดกับมนุษย์ทั่วไปเลยในอายะห์
หมดเลย หมดเลยทุกคน ทุกคนเลยที่เป็นมนุษย์เพราะอิสลามไม่ได้ถูกส่งมาเฉพาะคนที่นับถืออิสลามนะ
อืม แล้วอย่างนี้เนี่ยคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษาอัลกุรอานเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ฟังศาสนาอิสลามเนี่ยแล้วเขาจะจะจะได้ยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงคำถามมันจึงต้องเกิดว่าทำไมจึงต้องเป็นมุสลิม
<laughs> นี่น่ะสิครับอืม
ผมบอกได้เลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง
ครับ ครับ
อัลลอฮ์ไม่ยอมให้บ่าวของพระองค์เนี่ยทุกคนเลยไม่ว่าจะเกิดมาในซีกโลกไหนทวีปไหนเมืองไหนประเทศไหนผิวต่ำดำขาวสูงเตี้ย ต้องเป็นมุสลิมแต่วันนี้ คำพูดอย่างเนี้ย มันเคยถูกเผยแผ่ เคยกระจายออกไปในสังคมโลกไหม
อืมทำให้นึกถึง
เคยถูกถามไหมว่าทำไมต้องเป็นมุสลิม
ผมว่าทำให้นึก
แล้วเคยมีใครตอบไหม
ทำให้นึกถึงอาจารย์
ครับ
นบีอาดัมไงครับท่านแรก
อืม
แล้วก็สืบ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 มาจนกระทั่งถึงนบีมุฮัมมัดเนี่ยแต่มันมีก็มีกลายออกไปเนี่ย
อืม
ไอ้ตรงกลายเนี่ย คำสั่งนั้นหรือว่าอัลกุรอานเนี่ยไม่ได้อยู่ในยุคนั้นใช่ไหมครับแต่มาอยู่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันเป็นยุคที่บอกว่ามันมีศาสนาเกิดขึ้นอยู่หลายพื้นที่เลยทีเดียว
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วจะเป็นยังไงล่ะอาจารย์ตรงนี้เนี่ย แล้วมันจะเป็นหน้าที่ของใครที่จะกระจายคำสั่งตรงนี้เนี่ยคำบอกตรงนี้เนี่ยครับ
นบีเนี่ยบอกพวกเราทุกคนแล้ว
ครับ
นบีบอกเราทุกคนเสมอว่า อัลลอฮ์บัญชา
อืม
อัลลอฮ์บัญชาให้เราเนี่ยให้เป็นมุสลิมที่ผมบอกอายะห์เมื่อกี้ว่าฟะลาตะมูตุนนะอิลลาอันตุมุสลิมุนแปลว่าวินาทีสุดท้ายตอนคุณมีชีวิตอยู่คุณจะเป็นไงเรื่องของคุณแต่ถ้าคุณจะตายต้องตายสภาพของคน
เป็นมุสลิม
มุสลิม นั่นคือหนึ่งละประเด็นที่สอง อินนัดดีนะอินดัลลอฮ์ ศาสนาที่อัลลอฮ์จะยอมรับเนี่ย
ครับ
อิสลาม
อืม
อิสลาม ท่านศาสนาอิสลามให้มาทำไม
ตรงเนี้ยผมน่าคิดนะ
ลินนัสญามีอา
น่า
ให้กับมนุษย์ทั้งหมดเลยอาจารย์กบิด
น่าคิดนะเพราะว่าลงมาสมัยท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ย
อืม อืม
ศาสนาอื่นมีแล้ว
อืม
แต่บอกว่าถูกยอมรับณที่อัลลอฮ์เนี่ย นั่นคืออิสลาม
อืม
เนี่ยอันนี้น่าคิดนะ แล้วจะทำยังไง
อาจารย์กบิดคิดว่าตั้งแต่นบีอาดัมมาเนี่ยอิสลามมียัง
มีแล้วครับ
ครับแล้วก็นบีอาดัมเกิดมาคนแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
พระนางฮาวะเป็นภรรยา
ครับ แล้วก็ยังมีบท
ทุกคนมีอิสลาม
ครับผม
กี่ประชาชาตินบีอัลลอฮ์ยืนยันไหมว่าลิกุลลิอุมมะตินทุกๆประชาชาตินั้นอัรซันนะรอซูลาเรานั้นส่งประชาชาติส่งนบีมา ส่งศาสนทูตมาบอก
ครับ
ก็แปลว่าอัลลอฮ์ต้องการตอกย้ำจุดเริ่มต้นที่อิสลามนะมีมาตั้งนานแล้วก็มุสลิมจะต้องมีมาตั้งนานแล้วฉะนั้น
อืม
ซุนนะตุลลอฮ์แบบฉบับของอัลลอฮ์กฎของอัลลอฮ์ก็คือว่า คุณเป็นมนุษย์เมื่อไหร่คุณต้องเป็นมุสลิม
อืม
ทำไมอ่ะก็อัลลอฮ์สร้างคุณ
ครับผม
คุณมีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ต้องการคุณเป็นมุสลิมคุณจะเป็นอย่างอื่นยังไง
อย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปหาอายะห์ที่บอกว่าอัลลอฮ์สร้างมามนุษย์เนี่ยให้คือให้เคารพภักดีต่อพระองค์
ครับ อืม
อย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานตรงนี้ด้วยหรือเปล่าว่าให้เคารพภักดีแสดงว่าคุณก็ยังอยู่ในมุสลิมหรือเปล่าว่าของการเป็นมุสลิมหรือเปล่าครับ
นี่แหละครับอาจารย์
อืม
ตรงประเด็นนี้สำคัญที่หลายคนไม่เข้าใจ
ครับ
หลายคนก็มองว่าเออถ้าเกิดว่า วันนี้เนี่ยการที่จะเป็นมุสลิมจะต้องเคารพภักดีจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ก็เลยทำให้บางคนเนี่ยไม่กล้า
ยังไงครับอาจารย์ครับไม่
ไม่กล้าที่จะเป็นมุสลิม
โอ้โห ละหมาดมันชุกเหรอครับ ห้าเวลามันเยอะเหรอครับ หรือว่าต้องถือศีลอด หรือว่าต้องมีเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์หรือต้องห้ามอะไรหลายๆห้าม
อาจารย์ คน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 ที่คนที่มีพ่อแม่เป็นมุสลิมแท้ๆถามเขาจริงๆลองไปถามเขาดู
<chuckles> ครับผม อืม ครับ
ว่า คุณมีความภาคภูมิใจในความเป็นมุสลิมคุณแค่ไหน
อืม
นบีอิบรอฮีมก็ดีท่านลุกมาน นะที่เป็นคนสอนแล้วที่อัลลอฮ์มาเล่าในกุรอานก็ดี
ครับ
เขาสอนลูกหลานยังไง อินนัลลอฮัสตอฟาละกุมุดดีน อัลลอฮ์เนี่ยเลือกศาสนาเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยให้กับเจ้านะต้องการให้เจ้าเป็นมุสลิมนะ
ครับ
ไม่ดีใจเหรอเพราะผู้เป็นเจ้าเลือกแนวทางที่ดีให้เรา
อืม ครับ
ไม่ดีใจเหรือที่เราอัลลอฮ์ต้องการให้เราเป็นมุสลิม
อืม
ให้เรารู้ที่มาที่ไปของเราให้เรารู้คุณภาพของตัวเราให้เกียรติเรา
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยหลายคน มันไม่มีความภาคภูมิใจเพราะว่า เข้าใจว่าเป็นมุสลิมก็เออพอละ จบได้ชื่อเป็นมุสลิมก็พอละ
อันนี้แค่ได้ชื่อบอกว่านับถือศาสนาอิสลาม
ครับ อืม
แล้วก็ในเมื่อในนับถือศาสนาอิสลามแล้วเรียนฟัรดุอินมาแล้วเรียนศาสนามาบ้างแล้วเอาเราเป็นมุสลิมละละหมาดบ้างมีโอกาสถือศีลอดบ้างตอนเด็กๆก็ละหมาดดีมีโอกาสได้ถือศีลอดโตมาทำงานเอาไม่มีเวลาก็ว่ากันไปแต่ฉันยังอยู่ว่าฉันเป็นมุสลิมฉันไม่
ครับ อืม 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 อืม
ฉันไม่กินหมูนะเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อาจารย์อาจารย์กบิดเคยได้ยินไหม ประเด็นหนึ่งที่เขาพูดกันภาษาชาวบ้านมุสลิมบากอ
มุสลิมบากอมุสลิมไม่ได้เอา
ไม่ ไม่เอาถ่านไม่เอาขี้เถ้า
ไม่เอาอะไรเลยเนี่ย
ฮะ
มันมันก็มีคือบางทีผมเองเนี่ย
หมูอ่ะหมูอ่ะไม่ได้นะอย่ากินเลย
อันนี้เลยสิครับ
หัวเดี๋ยวตีนขาดไม่ได้ไปงานเลี้ยงเฮ้ยมีหมูเปล่าวะ แต่เขาลินแชมเปญลินบรันดีลินเบียร์มาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฮะ
<laughs> ไม่มี
มุสลิมอ่ะ
ครับผม
มุสลิมอ่ะ
อืม
จะต้องเป็นคนที่เป็นแบบอย่างให้คนอื่นเขาแปลว่าต้องปลอดภัยวันนี้เราสูบบุหรี่เนี่ยถามว่าควันที่เราสูบออกไปพ่นออกไปปลอดภัยกับใครบ้าง
ครับ อืม โอ้ ไม่ปลอดภัยแล้วทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นเลยครับ
นี่ไง ทีนี้เนี่ยคุณเข้าใจความเป็นมุสลิมของคุณหรือยัง
ครับผม
คุณเข้าใจหรือยังว่าความเป็นมุสลิมเขาเป็นกันแบบไหน
โอ้โห
วันนี้หลายคนผมยืนยันและการันตีว่ามุสลิมส่วนใหญ่ผมกล้ายืนยันครับไม่เข้าใจในความเป็นมุสลิมที่แท้จริง
ผมว่าอาจารย์ครับเราจะคุยกันห้าตอนสิบตอนก็ไม่จบครับเพราะว่าการเป็นมุสลิมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก
อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
และมันก็มีรายละเอียดข้อปลีกย่อยเนี่ยมากเลยทีเดียว
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เราอย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้ว่าศาสนาที่ถูกยอมรับนะที่อัลลอฮ์เนี่ยนั่นคืออิสลาม
ครับ อืม
ชีวิตของเราถูกเกิดมาเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผมว่าเป็นเรื่องราวที่น่าคิด
อืม
และคำว่ามุสลิมของเราเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้เราคงต้องเข้าไปหาเจาะรายละเอียดถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยจะจะมีการปฏิบัติอยู่แล้วผมว่าเราฟังศาสนากันพอสมควรเลยทีเดียวนะ
ครับ อืม ครับ
ไม่น้อยนะบางคนฟังมาสามสิบปียี่สิบปีหรือจะบอกว่าละหมาดมาแปดสิบปีละหมาดมายี่สิบปีสามสิบปีก็ตามแต่
อืม อืม อืม
ในส่วนลึกๆเนี่ย
อืม
มันคงต้องก็เรียกว่าความสุขทางด้าน การอยู่ในอิสลามเนี่ยคำว่าความสุขและ
อืม
ความเป็นบารักัตเนี่ยความจำเริญเนี่ยความภูมิใจเนี่ย
ภูมิใจอ่ะ อืม
มันเกิดขึ้นแตกต่างกันออกไปนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคนจบเมืองนอกเมืองนาแล้วจะมีความสุขตรงนี้ได้เกิดตรงนี้ได้หรือตาสีตาสาแต่อยู่ในแนวทางเนี่ยแล้วเข้าใจถูกนะต้องบอกว่าเข้าใจถูกนะ
อืม อืม ครับ ครับ
มันอาจจะมีนอกแนวทางมีแต่เขาก็มีความสุขอันนี้ผมว่ามันต้องมีประเด็นที่จะคุยกันว่าในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันอาจจะมีข้อที่บอกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วมันจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ได้หรือเปล่าอย่างไรเนี่ยผมว่ามีน่าคิด
อืม ครับ ครับ
อาจารย์ครับมีอะไรจะเสริมไหมครับในเรื่องราววันนี้บอกว่าทำไมคุณต้องเป็นมุสลิมเนี่ยผมว่าเรายังได้ความกระจ่างไม่เต็มที่เลยนะเพราะว่าเรามีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะ
ครับ คือผมเอาว่าเอาไว้ไว้ตอนหน้าดีกว่าอาจารย์กวิทย์เพราะว่าเวลามันก็เหลือน้อยแล้วผมสรุปสั้นๆมาวันนี้
ครับ
นะถามตัวเองหรือยัง
ครับ
นะครับว่าทำไมคุณต้องเป็นมุสลิม
อืม
แล้วแต่วันนี้ถ้าคุณจะอ้างว่าคุณเป็นมุสลิมเนี่ยถามต่อต่อไปว่า
ครับ
คุณภาคภูมิใจกับความเป็นมุสลิมของคุณแค่ไหน
นี่สำคัญมาก
ครับ
ผมก็คงต้องกลับไปหาคำตอบเหมือนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแหละครับอย่างไรก็ตามแต่อินชาอัลลอฮ์
ครับ
ในครั้งหน้าเนี่ยความภาคภูมิใจหรือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ผมเองอาจจะมีความภาคภูมิใจอยู่บ้างแล้วแต่บางท่านล่ะเคยได้ไหมหรือกับอีกหลายๆส่วนที่มุมมองว่าคนที่ไม่สนใจศาสนาเนี่ยแล้วเขาจะมีความภาคภูมิใจได้อย่างไร
อืม
กับหลายๆคนที่อยู่ในแนวทางเนี่ยอาจจะมีความภาคภูมิใจมีคำตอบและเราจะให้คำตอบตรงนี้กับเขาอย่างไรหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยเราจะมีคำตอบอย่างไรและตอนหน้าเนี่ยนอกจากความภาคภูมิใจแล้วเนี่ยผมว่า เราเองเนี่ยเราก้าวไปขนาดไหนของการเป็นมุสลิม
อืม
บางบางทีนะเราเกิดความภาคภูมิใจก็จริง
อืม
ฉันเป็นมุสลิมฉันต้องได้เข้าสวรรค์แน่นอน
แต่ไม่ชัด
แต่มันไม่ชัดเจนอะแล้วทำยังไงละรายละเอียดข้อปลีกย่อยใช่ครับหรือแม้กระทั่งบอกว่า
อืม ใส่หมวกอย่างเดียวหรือเปล่า
เราเนี่ย จะเข้าได้สวรรค์จริงหรือเปล่าแล้วจะมีใครมารับประกันไหมว่าเออคุณทำอย่างเงี้ยคุณได้อยู่ในสวรรค์แน่นอน
อืม
หรือว่าคุณทำอย่างเงี้ยคุณต้องอยู่ในนรกความขี้โกรธของอัลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับพบกันในตอนหน้าวันนี้คงต้องจากลาไปก่อนผมกบีกิบพันธ์แล้วก็ท่านอาจารย์อับดุลนาซิดปานมณีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์